โย่สวัสดีครับวันนี้เราก็มาแคะหูรุ่นพี่เหมือนเดิม ก็ข้างนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับข้างนี้ ขี้หูแฉะแต่ว่าโดนคอตตอนบัดแล้วก็เลยเป็น ยังไม่ได้เป็นแผ่นยังไม่เจอแผ่นนะครับ แค่เสาะคุยคุยคุยก็ออกได้แล้ว เห็นไหมครับมันก็เป็นอันนี้ เราเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าเผื่อจะ เจอที่มันเป็นแผ่นๆ ไม่เจอไม่เจอ อ๋อมีนิดหนึ่งแล้วครับ ก็แผ่นนิดเดียวนิดเดียว อ๋อมีนิดหนึ่งละเจอละโอ้ อ้าว นะ อ้าว ยุ่งละงานนี้ ก็ ที่ คืองัดออกได้แล้วครับแต่ว่ายังหามุมคีบอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเอาส้อมไปเสียบแล้วหมุน หวังว่าจะหลุดออกมา โอเค ช้าๆโดนแก้วหูแล้วครับ โอเค ช้าๆโอ้แน่นนิดนึงครับ ช้าๆ โอ้เจ็บนิดนึง โอเคหลุดออกขอบจากแก้วหูแล้วครับ ดู โอ้โหกะน้ำหนักได้พอดีเลยโคตรฟุกเลยครับ ก็ออกมาได้แล้วครับเหนียวแน่นนี่ไง
ดังปึ้งเลยอะ
ก็ เราก็รอดจากการ เจ็บนิดเดียวไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เจ็บด้วย <laughs> แหมพูดแบบนี้น่าทำปืนลั่นใส่มากเลยอะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันเป็นครึ่งแผ่นที่ติดอยู่ด้านในจริงๆยังไม่ได้กางทั้งแผ่นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับพอออกมาอย่างนี้แล้วก็ล้างไปเลยเพราะว่า ไปคุยมากเดี๋ยวจะอักเสบเพราะว่าออกมาอย่างนี้แล้ว คือตั้งแต่แก่กันมาเนี่ย หูมัน ไวต่อความรู้สึกมากแล้วก็จะเจ็บได้ง่ายแปลกมากเลย ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วยังมาจะช้ำได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำสำลีเล็กๆนะครับ พยายามทำเล็กที่สุดเพราะว่าหูข้างในมันเล็ก ข้างนอกใหญ่นะครับแต่ข้างในรูเล็กแล้วก็มันมีคอคอดด้วย ก็ตอนนี้ก็แค่ปั่นที่จะละลายไขมันที่เกาะติดเล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปวิดีโอที่ลงไปทุกวันเนี่ยมันจะมีทั้งเก่าและใหม่นะครับ ถ้าของใหม่ก็จะเป็นคลิปเดียวไปก่อน ถ้าของเก่านี่ก็จะเขียนว่ารวม ตอนนี้ก็จะมีรวมทั้งบุคคลแล้วก็รวมมั่วไปหมด นั่นเกิดมาจากไอ้ตอนแรก แต่ตอนนี้ก็พยายามจะแยกว่าใครเป็นใครแล้วก็แยก ไปเลยว่าลูกค้าเป็นใครมั่ง พอถึงเวลารวมจะได้ไม่ต้องปนกัน มีอยู่คลิปหนึ่งก็เอาไปรวมไปเล่นๆตกใจมากเลย มันไปตั้ง5 ชั่วโมงเลยผมถามหน่อยมีใครอยากดูบ้างเนี่ย5 ชั่วโมง ผมดูเองผมยังขำเลยอะ นี่เห็นไหมมีเศษออกมาแล้วครับ ก็เราจะทำเป็นสำลีเล็กๆ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะปิดร้านเร็วเพราะว่าผมจะไปดูฟุตบอลกลับมาเตะในบ้านผมอีกแล้ว เปิดบ้านเจอเทโล นัดแรกเราไปแข่งบ้านเทโลยิงได้ตั้ง2 ลูกอะแต่เทโลแม่งยิง3 ลูก ก็แพ้ไปตามระเบียบช่วงนี้บอลผมนี่ผีเข้าผีออก ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้โคราชมาแบบ โอ้โหน่าเจ็บใจมากแต่วันนั้นนะผมไม่ได้ดูเพราะว่า ผมไปถ่ายรูปนางงาม แล้วน้องพิมพ์ก็ได้แชมป์ไปน้องพิมพ์เรียนเภสัชศาสตร์ แล้วมาได้มิสล้านนาไทยแลนด์โอ้โหคนแรกด้วย น้องผอมสูงสวยเป๊ะเวอร์ ที่ดีใจก็คือน้องมาขอรูปผม เพราะน้องเห็นผมถ่ายรูปสวย ผมก็เลยบอกว่าน้องสวยอยู่แล้วถ่ายไงก็สวย <laughs> ไม่เกี่ยวกับผมเลย คนสวยอยู่แล้วถ่ายยังไงก็สวย ดู โอเค โอเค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 
หูอื้อๆละน้ำยาออกไปหมดเนี่ย
เดี๋ยวจะซับตรงปลาย เอาสำลีไปซับตรงแก้วหูน้ำยามันก็น่าจะหมด ตอนนี้โดนละ นี่ไงออกมาหมดละ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีชิ้นอยู่ชิ้นหนึ่ง
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ทีแรกก็ไม่อื้อนะ
โอ้ยขอโทษโทษโทษ อย่าบอกนะว่ามันขาดตอนอยู่ข้างใน ก่อนนะ ไม่ใช่ชิ้นเล็กแล้วชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้ว โอเคตอนนี้ก็ขอแค่มุมคีบได้เท่านั้น
พอมันปึ้งหมดแล้วมันกลับมาอื้อๆอีกแล้วไง
เอ้า เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บ ขอเปลี่ยนแสงแป๊บ โอเครับแสงได้ละ โยก วันนะผมหาทางโยกก่อน ตอนนี้ลองอันนี้มันมีแรงคีบนิดนึง หลุดมานิดนึงครับยังเหลือไส้ในอีกนิดนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลุดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ทีแรกมันไม่อื้อนะ ใส่น้ำยา
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นช่วงที่ขาดตอนนึกว่าไม่ขาดตอน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอเปิดมุมแล้วก็คีบได้ก็จบแล้ว ขอเปิดมุมแล้วก็คีบได้ก็จบ ติดขอบแก้วหูเลยนี่ ชิ้นใหญ่พอสมควรเลยครับ ขอแค่มุมคีบตอนนี้ต้องเขี่ยแล้วได้มุมคีบ เพราะว่าเขาขวาง ขอแค่มุมคีบ โอ้ หลุดออกมานิดเดียวเองครับ ขออีกครั้งหนึ่ง เอานะ กันนะ แสงนิดนึง ปรับแสงนิดโอเค อ้าวขาดตอนอีกเหลืออีกนิดนึง
หยอดน้ำยาเขาหมดเนี่ย
อ๋อมันหลุดออกมาหมดแล้วแต่ตอนนี้มัน แค่ไปขวาง มันไปขวางอยู่ตรงขอบแก้วหูจะเขี่ยให้มันแซะออกมาแล้วให้มีมุมคีบเท่านั้น เอาละ อันนี้น่าจะไม่น่ามีปัญหาละ ขอแค่ตัวนี้คีบได้ก็จบแล้วครับ จบแล้ว เนี่ยครับที่มันติดแก้วหูแล้วดึงหนังแป๊กออกมา ตอนนี้ก็จบแล้วครับ จบของจริง หายแล้วใช่ไหมเฮีย
อืมเหนียวกันนะข้อสุดท้ายเนี่ย นักรึบเลย
ตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันไม่ได้ขาดตอนนะแต่ผมไม่คิดว่ามันขาดตอนแล้วมันจะหดตัวเข้าไปอยู่ด้านใน สรุปว่าข้างนี้ก็ใหญ่กว่าเล็บนิ้วก้อยแล้วครับเกือบจะเท่าเล็บนิ้วโป้ง ก็ยากดี จริงๆผมก็ประมาทด้วยไม่ได้ดูทั่วนี่ถ้าเฮียไม่บอกว่าหูเฮียอื้อผมก็นึกว่ามันหมดแล้ว พอบอกว่าเฮียอื้อปุ๊บผมก็เลยต้องรีบไปดู ไส้ข้างในมัน จึงเห็น ว่ามันมีด้านในขมวดปมอยู่ เราก็ไปแซะไอ้ที่ขมวดปมให้มันมีมุมคีบ ก็คิดว่ามันจะดึงดึงดึงแล้วหลุดออกมาทีเดียว <laughs> มันผลปรากฏว่ามันดึง ใช้คีมเล็กก็ดึงก็ขาดคีมเล็กดึง2รอบขาด2รอบ ก็เลยต้องใช้วิธีแซะแล้วเอาคีมใหญ่เนี่ยเข้าไปจนเต็มพอดีหูครับแล้วก็ดึงออกมา ก็ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันดีกว่าเดี๋ยวทำมากๆเดี๋ยวข้างนี้จะระบม โอเคไปข้างนู้นกันครับ โยมาเจอกันข้างนี้ครับโอ้มีขนมีขนมีขน มันแบบดึงออกมาก่อน เกะกะก็ดึงให้หมด ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ตัวใหญ่นำแล้วครับเพราะว่าเห็นรอยกดตรงนี้แล้ว งัดเลยครับ เอ้า มันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวครับ เป็นขี้หูแฉะๆเล็กน้อย แล้วเราจะต้องเตรียมใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้มันบางครับต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้แซะแล้วงัดขึ้นมา ไม่รู้ว่าด้านในแก้วหูจะมีติดไหม ก็ภาวนาว่าไม่มีข้างในแก้วหู ถ้าเหมือนข้างนู้นก็จะยุ่งครับ แต่เหนียวดี เดี๋ยวผมต้องเอาช็อตนี้ออกก่อน ผมจะใช้วิธีหมุนเผื่อว่ามันจะได้รวมออกมาได้ง่ายๆหน่อย ช็อตนี้ก็หมุนง่ายๆนะครับ ออกมาไม่หมดอีก ไหนดูสิ ก็ค้างอยู่ข้างในเล็กน้อย ไม่น้อยละ ดูเหมือนงานจะใหญ่ขึ้นละ ตอนนี้รู้สึกได้เลยครับว่าข้างในแน่นมาก เดี๋ยวก่อนดัดก่อน แป๊บหนึ่ง โอ้โห ก็เหนียวแน่นก็ขอให้มันแน่นอย่างนี้ได้จริงๆแล้วหมุนแล้วก็ไม่ขาดตอนก็พอครับ โอ้ยถึงแก้วหูด้านในแล้วครับ หวังว่าจะหมดทีเดียวนะ โอเค ช้าๆครับ ไม่น่ามีปัญหา โย อันนี้หมดจริง
เหนียวอย่างนี้ก็ดีไปอย่าง
ใช่
เต็มรูเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ข้างนู้นเยอะกว่า
ข้างนี้คันกว่านะ
จริงเหรอ
ซ้ายอื้ออย่างเดียวข้างนี้คัน
เดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีอีกสิ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ
มันหายคันไปแล้วล่ะมันออกไปแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอีกนิดนึง นี่ไง มีนิดเดียวเองครับไม่ได้เยอะ
น่าจะขาดอยู่หน่อยนะ
ใช่ นี่ไงครับ ตอนเนี้ย หมด
น่าจะขาดอยู่หน่อยมันปึ้งอยู่หน่อยไงมันดังปึ๊กอยู่หน่อยไง
แล้วก็สำรวจก่อน เพื่อความไม่ประมาท โอเค ก็ทำเพื่อความไม่ประมาทนะครับเราก็ ขอสำรวจทุกมุมก่อนเผื่อ มีเคสแบบเดิมอีกจะยุ่ง เพราะจะเจอก่อนจะได้ไม่ค่อยเจ็บ โอเคไม่มีปัญหา โอเคโอเค ไม่น่ามีปัญหา ดูสิ มีอีกไหม ก็ ใช้น้ำยาละลายนะครับ ถ้ามันมีขี้หูหลงเหลืออยู่เดี๋ยวมันก็จะต้องหลุดแล้วก็ฟูออกมาได้บ้าง ถ้ามันเป็นเม็ดยังไงมันก็ติดมากับสำลีเลยครับ ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็จะทำสูตรเดิมเลยครับใช้สำลีพันเล็กๆแล้วเอาสำลีเนี่ยเป็นตัวไปปั่น เพื่อให้เศษขี้หูที่อยู่ด้านในละลาย ถ้ามันเป็นเม็ดใช่ไหมมันก็จะหลุดออกจากผนัง แล้วมันก็มาเกาะติดกับสำลีมันก็ถูกดูดออกมา อันนั้นคือเรื่องที่เราคาดการณ์แต่เรื่องจริงไม่รู้จะเป็นไง เดี๋ยวจะเหมือนครั้งโน้น ก็ วันนี้ก็ถือเข้าข่ายว่าแคะหูเฮียตี๋นี่ก็โคตรยากเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่มันยากนี่ไม่ใช่เรื่องรูหูเล็กนะครับแต่ว่าความรู้สึกของลูกค้าผมมันไวขึ้นแล้ว อย่างเมื่อก่อนเนี่ย เรา ทำแล้วมันไม่มีอาการเดี๋ยวนี้เราทำปุ๊บแล้วมันมีอาการเพราะว่ามัน เหมือนผนังหูมันบางลงแล้ว มันไวต่อความรู้สึกมากขึ้น ซึ่งก็ มันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะครับ อย่างใครเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยลองไปอ่านใน Google หรือไปถามหมอดูนะครับ หมอไม่ใช่หมอดู ไปถามหมอที่เกี่ยวกับเรื่องอายุรกรรมเนี่ยก็จะรู้เลยว่า พวกภูมิแพ้เนี่ยเพราะมันมีความผิดปกติของร่างกายก็คือทำงานเร็วเกินไปมันก็เลยเป็นน้ำมูกเป็นหวัดเป็นไข้เป็นเมื่อย และพวกภูมิแพ้นี่สังเกตได้อยู่เรื่องหนึ่งนะ ขอบใต้ตาจะค้ำ เพราะว่านอนไม่พอ ฉะนั้นการพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยมันจะช่วยพวกภูมิแพ้ได้ แล้วก็จะต้องแข็งแรงจากภายในจริงๆไม่ใช่ว่า บอกว่าตัวเองไม่เป็นไรคือใจคิดว่าตัวเองไม่เป็นไร แต่ร่างกายไม่เอาด้วยนี่เห็นไหมเศษขี้หูมันก็จะออกมาอย่างเงี้ย เราก็เคาะเศษออกพอเคาะเศษออกแล้วก็เอาอันเดิมครับไปปั่นเพื่อเดี๋ยวดูว่ามันมีอีกไหม ตอนนี้ผมปั่นไปถึงแก้วหูนะครับแต่ว่ามันจะเบานะครับเพราะว่าไม่ได้แทงลึก เพราะตอนนี้เปียกน้ำยาอยู่ <coughs> เอาใหม่ เสียงเมื่อกี้เหมือนมีเสลดแต่ไม่ใช่เสลดอะไรก็ไม่รู้ไปติด เฮ้ยหรือว่าผมเป็นโควิด ตกลงไม่เป็นโควิดใช่ไหม นึกถึงปูแบ็คเฮดเลยครับ <laughs> ตกเราอะไรตกลงเรายังไม่ติดใช่ไหมผมไม่ฟังทีแรกหัวเราะมากเลยเฮียฟังหรือยัง
ยัง
ที่มันเอาเพลงพรหมลิขิตกับเพลงของไอ้เสกโลโซแล้วมาแต่งรวมกันเป็นเพลงเดียว แล้วก็ร้องตกลงเรายังไม่ติดใช่ไหม โควิด <laughs> ก็ โหออกมาไม่กี่วันนะคนดูเป็นล้านอ่ะแล้วทุกคนก็แบบ ตลกมากคือพี่ปูแบ็คเฮดเนี่ย เล่นร้องแล้วก็ใช้ทำนองของ ไอ้วงเก่าอะแหละครับที่นักร้องเก่าผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ เพราะว่ามันร้องเรื่องพรหมลิขิตส่วนเพลงเสกพี่เสกโลโซก็เอาทำนองมาชื่อเพลงพี่เสกโลโซจำไม่ได้ละ ก็ใครอยากฟังก็ลองไปเพลงพิมพ์เองปูแบ็คเฮดโควิด ตกลงเรายังไม่ติดใช่ไหมอะไรนะโอ้ขำมาก มาตอนนี้เรามาทำสำลีบางๆเบาๆนะครับ ตอนนี้แค่ปั่นให้เพลินๆเฉยๆให้มันหายคันจากไอ้ตรงขอบแก้วหู เอาไม่ได้ซะละมันปลายมันดัน เลี่ยมไม่พอแล้วก็ อ่อนเกินไปมันก็จะอยู่ไม่ได้นานเนี่ยเอาใหม่ตอนนี้จะมันละ คิดว่าเอ้าดันงออีกแต่ไม่เป็นไร เราอัดเข้าไปให้มันพรุบพรับพรุบพรับข้างในแล้วกัน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใช่ใช่ อย่างเงี้ย สะอาดครับ ตอนนี้เราจะเน้นแก้วหูละ เบาๆ เพราะวันนี้เรายังไม่ได้ไปโดนแก้วหูข้างนี้จนเจ็บนะครับกับข้างนู้นเนี่ยโดนไปทีนึง แต่ถ้าเฮียไม่เจ็บผมก็ไม่เจ็บ ก็ทำยาวๆอย่างนี้แล้วปลายนุ่มๆอย่างนี้ โดนแก้วหูก็จะไม่เจ็บนะถ้ามันไม่มีอาการอักเสบก่อนหน้านั้น วันนี้ที่ทำอย่างนี้ได้เพราะว่าไม่ได้มีอาการอักเสบจากข้างนี้นะครับ อย่างสองครั้งก่อนนะเผลอไปทิ่มหูสองทีนั้น ดีกลับไปหูไม่ระบม เอาละตอนนี้น่าจะหายคัน สบายสบายละ หายคันเลยไหมเฮียสุด
ดีแล้ว
ตอนนี้เรามาดูขี้หูโดยรวมกันครับ ขออีกทีดีกว่าเหมือนมีความชื้นค้างนิดเดียว ตรงขอบแก้วหูพอจับไปที่ตัวสำลีเหมือนมีความชื้นค้างนิดนึงครับ เดี๋ยวปั่นครั้งนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูรวมครั้งนี้ว่าเป็นไงนะครับ แต่เนี้ยปลายสำลีโดนที่ขอบแก้วหูโดยตรงเลยครับ ตอนนี้ก็ปั่นไปถึงแก้วหูด้วย โอเคไม่มีปัญหา ตอนนี้เรามาดูขี้หูของจริงของเรากันดีกว่า ลงคือชิง นี่ไง นี่ไง เป็นไงใหญ่โตมโหฬารเลยใช่ไหมครับ เยอะไหมเยอะนะผมว่าเยอะอะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับแดดบังหน่อยผมบังแดดได้แล้วเห็นไหมละเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ อยากเมมอะไรก็เมมกันมานะครับให้กำลังใจกันหน่อย บ๊ายบาย